นายกลั่นไม่มีล็อบบี้เอาชื่อทักษิณออกจากญัตติซักฟอก นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีให้สัมภาษณ์ถึงกรณีที่ประธานสภาผู้แทนราษฎรส่งหนังสือถึงพรรคฝ่ายค้านให้นำชื่อของนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีออกจากญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจ เนื่องจากเป็นบุคคลภายนอก จึงมองว่าพรรคเพื่อไทยไปล็อบบี้ว่ามันต้องเป็นไปตามกฎตามกระบวนการใหม่ต้องเป็นไปตามระบบของสภาด้วยล็อบบี้ไม่ได้หรอกมันต้องเป็นไปตามกฎตามสิ่งที่เขาตั้งไว้เพราะไม่เช่นนั้นหากไม่มีกฎไม่มีหลักเราเอาชื่อใครเข้าก็ได้ก็จะไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยก็เป็นไปตามกฎไม่มีล็อบบี้อะไรทั้งนั้นเมื่อถามอีกว่าโดยส่วนตัวก็ไม่เห็นด้วยกับการนำชื่อบุคคลภายนอกมาใส่ไว้ในญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจใช่หรือไม่และหากเป็นฝ่ายค้านจะทำเช่นนั้นหรือไม่นายกรัฐมนตรีหยุดคิดก่อนกล่าวว่าคิดว่าไม่ควรเพราะถ้าจะพูดถึงใครคนนั้นต้องมีสิทธิโต้ตอบชี้แจงแต่ถ้าเขาไม่อยู่ในนั้นแล้วพูดถึงเขาผ่านทีวีเขาก็ไม่ได้ยินมันไม่สมควรแต่ไม่ทราบจริงๆอย่างที่บอกกฎหมายไม่แม่นก็ให้ท่านประธานสภาว่าไปตามนั้นเมื่อถามว่าถึงตอนนี้นายกเจนวายพร้อมชี้แจงทุกข้อกล่าวหาของฝ่ายค้านใช่หรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าตอนนี้เรียกเป็นนายกเจนวายแล้วใช่ไหมก็พร้อมและจะหาข้อมูลเพิ่มเติมเรื่อยๆว่าฝ่ายค้านอยากจะถามอะไรหรืออยากจะอภิปรายเรื่องอะไรก็จะพยายามเตรียมคำตอบให้ครบเพราะไม่อยากไปถึงแล้วเตรียมคำตอบไม่ครบเมื่อถามว่าวางจำนวนวันในการอภิปรายแล้วหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่ายังไม่ทราบตกลงกันจะกี่วันกันแน่เมื่อถามต่อว่านายกต้องการให้อภิปรายกี่วัน หรือถ้าเป็น3วันพร้อมหรือไม่นายกถามกลับว่าเรามีสิทธิ์เลือกไหมอยากรู้ตอนนี้ไม่ทราบเลยเดี๋ยวทางพรรคคงมีการเสนอไป314สำนักข่าวไทย